สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับก็สามคู่มาจากสามรายการเลยนะครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งก่อนครับฟุตบอลลีกฟินแลนด์นะครับอาคาเดเมียอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับลาติจ่าฝูงครับอาคาเดเมียสิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ครูบิมาสองต่อสามนะครับมีออนนี่ฮาร์ปอีเนนมามาดูโบยางตัวแกมเบียนะครับแล้วก็จุสตุสโอยาเน่นกองหน้าดาวซัลโวของทีมเจอกับลาติจ่าฝูงสามสิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะจิปโป้ไป สามสอง นะครับโจนาธานมูชิงก้ามาตินเฟเรล่าตัวโปรตุเกสกองหน้าเป็นโอโซคอสคีเน่นกองหน้าตัวเก่งนะครับนัดแรกเจอกันลาติเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับก่อนเกมลาติบุกมาเป็นต่อนะครับลาติลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดนะครับแม่เล่นมาสิบสามนัดชนะถึงสิบเกมอาคาเดเมียนี่แพ้สามจากสี่เกมหลังสุดหน้าวัดใจลาติทีมเยือนนะครับมีโอกาสจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มครับ ขยับไปที่เวลาห้าทุ่มตรงนะครับไปดูฟุตบอลยูโรหญิงนัดที่สองในกลุ่มสี่ครับเยอรมันแชมป์แปดสมัยครับจะเจอกับเดนมาร์กเยอรมันนัดแรกชนะโปแลนด์มา สองศูนย์ นะครับก็นำโดยแกนจากเชลซียอสกี้นุตเคนแล้วก็มีคู่กองหน้าจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับคาราบูกับเลียชัลเลอร์ครับในขณะที่เดนมาร์กประเดิมนัดแรกด้วยการแพ้สวีเดนมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับก็มีอามารีวันกาดจากยูเวนตุสยานนี่ทอมเซนแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นเฟอร์เนียลฮาร์เดอร์นะครับกองหน้าจากบาเยิร์นมิวนิกเจอผลล่าสุดคือเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามนะครับต้องย้อนไปสองปีก่อนปรากฏว่าเยอรมันคือบ้านใครบ้านมันนะครับเยอรมันถล่ม สามศูนย์ เดนมาร์กก็ชนะ สองศูนย์ ครับก่อนเกมเขามองเยอรมันเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเยอรมันเนี่ยชนะมาหกเกมติดเอาง่ายๆมาเจอเดนมาร์กที่ดูแล้ว นัดแรกที่แพ้สวีเดนจริงๆก็พยายามสู้เต็มที่ครับแต่ว่าดูแล้วเป็นรองในกลุ่มนี้ครับเยอรมันดูดีกว่าครับพี่เจนมองว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหลเยอรมันจะยิงขาดถึงสองประตูได้ครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงนะครับไปดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบรองชนะเลิศเล่นที่สหรัฐอเมริกาครับเชลซีจากอังกฤษจะเจอกับฟลูมิเนนเซ่จากบราซิลนะครับเชลซีรอบที่แล้วชนะพาเมลัสมา สองหนึ่ง ครับเอนโซมาเลสกาแม่จะได้มอยเซสไกเซโดพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับก็น่าจะกลับมาเล่นกับเอนโซหรือไม่ก็ลาเวียพวกนี้ครับแนวรุกริมเส้นเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนนะครับโคพาเมอร์กับเปโดรเนโตทีนี้หน้าเป้านัดที่แล้วใช้เหลี่ยมดีลัดแล้วก็มีชูเอาเปโดตัวใหม่ส่วนนิโคลัสแจ็กสันนัดที่แล้วไม่ได้เล่นเลยครับก็ต้องเดาใจมาเลสกาว่าจะส่งใครครับในขณะที่ฟูมิเนนเซ่รอบที่แล้วเอาชนะอัลฮิลานมา สองหนึ่ง นะครับแน่นอนประกันหลังเตียโกซินวานี่ตัวเก๋าเลยครับตรงกลางมีมาติเนลลี่ยิงสองเกมติดนะครับคู่หน้าเป็นจอห์นอาริอัสกองหน้าโคลอมเบียเล่นกับเกอร์แมงคาโน่กองหน้าอาร์เจนไตน์ครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเชลซีเป็นต่อแม่ฟูมิเนนเซ่ ทำให้เห็นว่าเป็นทีมที่เคี่ยวลากดินเหมือนกันนะครับคือเอาง่ายๆเป็นทีมที่เหนียวแน่นแล้วก็เล่นเพื่อผลการแข่งขันได้เลยครับคู่นี้ พี่เจตยังชอบไปที่ฟูมิเนนเซ่ครับมองว่าเกมฤดูกาลรายการนี้มาเน้นสุดๆเพื่อผลการแข่งขันวัดใจฟูมิเนนเซ่มองว่าไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีนะครับสรุป สาม คู่ครับชอบไปที่ลาติเยอรมันหญิงและฟูมิเนนเซ่ครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยนะครับสวัสดีครับ